แฟนๆ Coreball Cafe ครับ วันนี้ในเรื่องของการไลฟ์นะฮะกับพี่จอมบอบูนะฮะแมวขออนุญาตไปต่างจังหวัดวันหนึ่งนะครับ เดี๋ยวจะมีคนมาแทนนะแมวนะฮะรอดูว่าจะเป็นใครครับ ได้ข่าวว่าน่าจะเป็นแปะปากมากคนหนึ่งนะฮะนายเดวิดเหลาอีกคนหนึ่ง <laughs> แล้วเดี๋ยวสัปดาห์หน้านะแมวกลับมาไลฟ์ตามปกตินะฮะต้องขอไปหลบเลียแผลใจหน่อยฮะเมื่อคืนนี้โอ้โหพูดได้คำเดียวฮะเละ บอลที่แพ้ทางนี่มันมีจริงๆนะฮะคุณนำเชลซี สองศูนย์ กลับมาแพ้ สามสี่ ฮะโอ้ ย้อนภาพกลับไป คล้ายๆกับฤดูกาลที่แล้วเลยนะฮะเชลซีนี่เป็นตัวแสบเลยฤดูกาลที่แล้วสเปอร์สิบนัดแรกนี่ชนะแปดเสมอสองนัดที่สิบเอ็ดนะฮะเล่นเดือนพฤศจิกายนนะฮะเจอเชลซีแพ้คาบ้านเลยฮะ สี่หนึ่ง เจ็บเพียบเลยฮะโดนแบนอีกสองเละเทะหมดเลยวันนั้นวันนี้แม้ว่าจะไม่เละเท่าวันนั้นนะแต่ว่าก็คล้ายๆกันเนี่ยเป็นครั้งที่สิบเอ็ดแล้วฮะที่น้องไก่นะนำคู่ต่อสู้อย่างน้อยสองประตูแล้วลงท้ายด้วยความพ่ายแพ้ในพรีเมียร์ลีกนะฮะไม่มีทีมไหนที่จะมากกว่านี้แล้วครับงามไส้จริงๆ <laughs> เอานะในอดีตเคยนำแมนยู สามศูนย์ ที่เล้าไก่เนี่ยฮะสุดท้ายที่ไวท์ฮาร์ทเลนนะตอนนั้นสุดท้ายกลับมาแพ้ ห้าสาม ก็เคยมาแล้วเรื่องแบบนี้จึงกลายเป็นอะไรที่สิวๆนะฮะยืนยันนะฮะว่าแพ้ทางนะแต่ว่าอย่างน้อยที่สุดนะทั้งคู่ก็เล่นได้สนุกแล้วก็มันมากๆนะฮะต้องยอมรับว่าสเปอร์แม่งเสียจุดโทษแบบควายๆทั้งสองลูกเลยนะทั้งบิซูมาทั้งไอซาไม่มีความจำเป็นหาอะไรเลยและจริงๆแล้วรูปแบบการเล่นของน้าแองนะฮะที่ไม่มีผ่อนหนักผ่อนเบานะมีส่วนสำคัญทำให้นักเตะบาดเจ็บนะฮะคราวนี้ก็หลายคนอีกละก็ต้องชื่นชมเชลซีนะฮะตอนนี้พวกเขาเป็นผู้ท้าชิงอันดับหนึ่งในเรื่องของคะแนนนะฮะบี้ลิเวอร์พูลเหลือสี่แต้มอ่ะแต่แข่งมากกว่านัดหนึ่งอาร์เซนอลเมื่อคืนสะดุดเสมอฟูแล่ม หนึ่งหนึ่ง นะฮะตามหกเชลซีตามสี่เป็นรองจ่าฝูงนะฮะก็โดนเขาไปก่อนนะจากฮิมิเนสนะแต่ว่าซาลิบาก็เอาคืนได้ในนาทีที่ห้าสิบสองตอนนี้ลิเวอร์พูลจึงเป็นเต็งหนึ่งที่เข้มข้นเลยนะฮะแทงสามจ่ายสองอาร์เซนอลโดนเพิ่มจากหนึ่งจ่ายสองเป็นหนึ่งจ่ายสามนะเชลซีโดนหั่นนะจากหนึ่งจ่ายสิบเป็นหนึ่งจ่ายหกเป็นเต็งสามนะฮะและแมนเชสเตอร์ซิตี้ครับแชมป์สี่ปีติดต่อกันเป็นเต็งสี่ฮะหนึ่งจ่ายเก้าเมื่อคืนนี้คู่อื่นนี่ทีมที่นำแล้วกลับมาช็อกทั้งไบรตันทั้งอิปสวิชเลยไบรตันนำ สองศูนย์ จะชนะอยู่แล้วจากแรมตี้แล้วก็มินเตปรากฏไปเจอ แปดหก วาร์ดี้ไปเจอ เก้าเอ็ด บ๊อบบี้ลีดจบ สองสอง ดื้อๆเลยเฮ้ยเลสเตอร์ของรูฟนิสตาลอยไม่ธรรมดาเว้ย <laughs> อิปสวิชที่ช็อกเหมือนกันนำ หนึ่งศูนย์ ตั้งนานนะไปเจอนาที แปดเจ็ด ตีเสมอแล้วไปเจอเขาแซงนาทีที่ เก้าห้า ถกชั้นแน่ม้าขาวบอลมัดนี่แสบจริงนะฮะซาแธมป์ตันนะเต็งหนึ่งนะสิบจ่ายหนึ่งอิปสวิชห้าจ่ายสองเลสเตอร์ห้าจ่ายสี่สามน้องใหม่ฮะเป็นสามตัวเต็งวูฟสี่จ่ายห้าเดี๋ยวดูวูฟคืนนี้นะฮะเล่นเกม Monday Night ฮะไปเยือนเวสต์แฮมฮะตีสามเวสต์แฮมนี่มีข่าวเศร้านะฮะมิคาเอลอันโตนิโอครับ ขับเฟอร์รารี่ไปเกิดอุบัติเหตุนะ อาการนี่ยังทรงๆอยู่นะฮะ แต่ว่าก็บาดเจ็บสาหัสเลยครับ แล้วทั้งคู่นี่ก็แพ้มา สองนัดติดเหมือนกัน แล้วก็โดนไปแปดประตูเหมือนกันนะ เวสต์แฮมที่เขาแพ้อาร์เซนอล สองห้า เสร็จแล้วไปแพ้เลสเตอร์ สามหนึ่ง วูฟนี่แพ้บอร์นมัธ สองสี่ แล้วก็ไปแพ้เอเวอร์ตัน ศูนย์สี่ เละทั้งคู่ฮะ ข้างหน้าของเวสต์แฮมก็จะเป็นฟูลคุกโบเว่นปาเกต้าคูดุสนะฮะ ของวูฟก็เป็นยอร์เกนสตาร์ลาเซนกับมาเตอุสคุนยาน่ากลัวพอกันนั่นแปลว่าเอาเวสต์แฮมมาได้เปรียบ ศูนย์จุดห้า นี่แม่งเยอะไปเอาฮะงานนี้ช่องเสมอกับชนะของวูฟมีว่ากับช่องที่แพ้แน่นะครับ ชี้ว่าวูฟไม่แพ้ให้จบที่ หนึ่ง ประตูต่อหนึ่งครับผม แล้วรอลุ้นนะครับ คืนนี้ สองทุ่มนะฮะ พี่จอม แปรปากมาก เดวิดเหลามาไลฟ์นะครับ รอพบกันให้ได้ครับผม ส่วนน้าแมว โอ้โห สเปอร์ จะร้องไห้กันร้องไม่ออกจะหัวเราะเหมือนคนบ้าก็ไม่ได้ คือเป็นแฟนสเปอร์นี่ต้องทำใจจริงๆ แชมป์ก็ไม่ได้ตั้งนานละมาทำอะไรวะเนี่ยทีมกู ต้องทำบุญครั้งใหญ่แล้วมั้ง ดวงไม่ดีเลย ดวงเป็นทีมดวงแตก ดวงแตกแบบมหากาฬจริงๆนะฮะนั่นแม้ว่าเดี๋ยวเราจะต้องดูกันว่าในเรื่องของหลายๆอย่างแล้วฮวงจ้งฮวงจุ้ยไปก่อนครับ สวัสดีครับ